สวิงใหญ่ฮะ
สวิงเอ้ยตะขอได้ฮะใหญ่อย่างงี้ตะขอเดี๋ยวพี่เกี่ยวให้ก็ได้
ขอเลยฮะ จัดไป เอ้ยมันมาแถงถางไงเพราะมันมาไม่เป็นส่งวะ
แบบ <laughs>
ไม่ใช่
แถมาเลย
โดนเกี่ยว
แถมาเลย
น็อกแล้วไง
นี่พวกพี่สีนี่หว่าแถมาเลยเนี่ย
ย้ายหมายไปแล้วนะ
ย้ายหมายวะ
โอ้อยู่หมายในมันอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับตัวหนึ่ง
มาแล้วสวยๆท้ายเรือแล้วไป มันลงได้
พี่แมวผมหน่อยพี่แมว เปิดหน้าก่อนพี่แมว
สวยงาม
โจ
ครับ มาแล้ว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 
หน้าหน่อย เยี่ยมือตะขอ
ไหนใครมือสับเนี่ย
กล้อง
พี่แมวสับไหม
นี่ครับ
มาแล้วครับ
จัดไป
บวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวดึงตะกั่วออกก่อนนะถ้าเกิดมา
มือนิ่มมากนะครับมือนิ่มมาก
ผมเดินตะกวย
ยอด คนเยอะมือนิ่มมากเลย
ไม่นิ่งได้ไงหลับทั้งคืน
อยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าย้อนแสง
สวยงามสวยงาม ยืนหยบนู่นก็ได้
ย้อน
ท้ายเรือกลางเรือพอดี
พอทางนู้นไม่ปล่อยละ
โอเค
เดี๋ยว ถ้าตัวปลาอยู่ ใกล้ๆเหยื่อแล้วดึงเหยื่อกลับมาหน่อยนะ
อุ้ยนุ่นปลาเล่นน้ำโดดเล่น
โอ้ยปากหม้อไงวะเนี่ย
ไม่ต่ำก ว่า 3-4 โลนะ
มีไซส์มีไซส์แน่นอนมีไซส์แน่นอน
มีไซส์นะดู
มีไซส์
แล้วก็ เฮ้ยทำไมมันไม่สู้เลยวะ
ไม่สู้มันตะแคงข้างมาเลย
มัน ก็โดนมันออกรอบนั้นมันออกหนักไปแล้ว
วิ่งไปตั้งไกล
วิ่งไกลนะน้ำมันเชี่ยวด้วย
ใช่
หมดแรง
ตามน้ำ
น้ำแรงน้ำตะกั่ว
ใช่ครับน้ำแรงสวนกลับมาด้วย
โลหนึ่งปิว
มาแล้วนี่
เยอะ
ค่อยๆค่อยๆปล่อยมา
มี3 โลนะ
ค่อยๆมีไซส์
เออ
มีไซส์มีไซส์มาเอามา
4 โลมา
โอ้
โอ้ยปาก
โอ้
โหมันยอมแพ้แล้วนี่หว่าเนี่ย
บานมาเลย
ยอม
ยอมแล้วโอม
มันอ้าปากมาเลย
ผมแบนขนาดนี้
เอาอ้ามาเลย
มีไซส์
ดูค่อยๆหมุนมาเลยครับ
เฮ้ยตะกั่วขาดไปแล้วไม่เป็นไรหมุนมาเลย ไม่เป็นไรคุ้ม
นู่นขึ้นอีก
ให้ถึงลูกหมุนแล้วก็หยุดนะอย่า
เฮ้ยตะกั่วอยู่ที่ปากปลาไปไม่รู้
นู่นนู่นนู่นขึ้นอยู่นู่นเห็นป่ะโอ้ยตัวใหญ่เว้ย
เออ มีไซส์มีไซส์
โอ้นุ่มนวลนั่งปลานั่ง
ค่อยๆ
มาอย่างนี้แหละมันมาอย่างนี้ น้ำลึกไง
ไซส์สวยครับ
พี่แมว
ไซส์สวยไซส์สวย
แหมถ้าเรือ
ดูดิไซส์นี้ใหญ่นะเนี่ย
2 โล
ค่อย
มันยอมแล้วอ่ะ
ใส่ได้ใส่ได้สวยแล้วครับ
ปิดปากด้วย
ๆมาอีกนิดนึงเอาถอยหลังหน่อย
มาอีกหน่อยถอยหลังหน่อยพี่
5 โล 5 โล
โอเคเบรกไว้โอเคสวยครับ
มายกแล้วมายก นะโจ้
โอ้
ไซส์สวยครับ
ตายนะครับ 5
พี่
มา
โลครับไซส์นี้
นี่ท่านี้โอเค
มัน สวยเลยครับ
เห็นภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อย
ยังใหญ่
สวยงาม
ยกนิ้วหน่อย
เพื่อนถ่ายดู
ยกนิ้วกลาง
โจ้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับ
เรือพี่แมวนะครับวันนี้
เป็นไงครับ
เอา
ไฟนี้
พี่แมวครับพี่แมวจัดให้แต่เช้าครับ
โจ
มาสวยเลยครับ
หันนี่
ครับ